แม่คะคุณแม่ลืมเปิด ให้เปิดตรงนี้ให้
มันอันเล็กไปแล้วคุณแม่ต้องก้มลงอ่ะ ดูดิ
มาแล้วค่ะจักรยานคู่ใจ แม่ต้องไปเอาจักรยานที่รถให้ ถ้าไม่งั้นไม่ยอมเดินค่ะ พาคินชนะคุณแม่เลยเหรอ แถวบ้านพักที่ปรุงอยู่ค่ะ
หรือเอาน้ำมาด้วย
มีทำถนนอยู่เรื่อยเลย เดี๋ยวก็รื้อตรงโน้นตรงนี้ ที่จอดรถก็ไม่มีเวลาเราไปไหนมาไหนเนี่ยกลับมาวันอาทิตย์เนี่ยต้องรีบกลับมาก่อนหกโมงเย็นถ้าไม่งั้นที่จอดรถไม่มีค่ะ ขุดท่อขุดอะไรใต้ดินอยู่เรื่อยที่เดนมาร์ก ฝังท่อไว้ใต้ดินเยอะมาก สารพัดอย่างกว่าจะเสร็จนี่ก็นานเลยค่ะ ที่พักอาศัยของผู้คนที่เดนมาร์กก็จะสร้างเป็นระเบียบเรียบร้อยเป็นแถวเป็นแนวแบบนี้ค่ะ โอ้แป้ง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  ไปไหม เป็นไงลูกกลัวไหม
กลัว
กลัวมากเลยเหรอเอาใหม่ไหม
ไม่เอามา
ไม่เอาใหม่ ไปหาคุณแม่เร็วพาลงมา กลัวมากค่ะไม่เอาจักรยานขึ้นเอาจักรยานไว้นี่ วิ่งไป บนสูงๆมาใหม่หนึ่งรอบ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Somjit in Denmark วันนี้หลานชายพาคินแล้วก็ลูกสาวมาเที่ยวที่บ้านค่ะผมก็เลยพาหลานแล้วก็ลูกออกมาเดินข้างนอกวันนี้แดดดีมากเลยแต่ลมแรงค่ะ เดี๋ยวไปทางด้านนู้นกันค่ะ แถบนี้ก็จะเป็นตึก แบบสไตล์แบบใหม่ค่ะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นตึกแบบสมัยก่อน ทางด้านล่างนี้ก็จะเป็นเหมือน ดินถ่านเลยก้อนดำๆเต็มไปหมดเลย เนี่ยค่ะ เป็นบริเวณกว้างเลย จะมีโพรงรูอากาศเยอะ เดี๋ยวเวลา หน้าร้อนก็จะมีดอกไม้แตกขึ้นมาค่ะ ตอนนี้ก็ยังหนาวอยู่ยิ่งตอนกลางคืนเนี่ยอากาศยังเย็นอยู่เลยดินก็จะเย็น ดอกไม้บางอย่างก็บานแล้วค่ะช่วงนี้ ต้นไม้แถวนี้ก็มีดอกแล้วค่ะดอกเต็มไปหมดแต่ยังไม่บานเต็มที่ อันนี้จะเป็นชื่อของดอกไม้มีหลายภาษา ต้นไม้ชนิดนี้สวยมากเลยค่ะ ทนความหนาวความร้อนความเย็น <laughs> หิมะตกก็ไม่กลัวไม่ตายค่ะ ใบแข็งมากเลย บริเวณแถวนี้ก็จะเป็นที่ให้คนพาลูกพาเด็กมาเล่น ครับลูก หลานชายเรียก ตอนนี้ต้นไม้ยังไม่มีใบค่ะ ถ้าต้นไม้ออกใบนี่โอ้จะเขียวมากแล้วก็มีนก มาอาศัยอยู่เนี่ยค่ะ รังก็เต็มไปหมดเลย นกอีกานกอะไรไม่รู้ เยอะแยะ ที่กว้างมากเลยค่ะ เด็กๆก็ชอบมาเล่นกันแถวนี้ หลานชายพาคินในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็ต้องพาเขาออกมาเล่น เพราะว่าเขาอยู่ที่โรงเรียนนะเขาจะเล่นกับเพื่อนทุกวันทุกวัน เพราะอายุสี่ขวบนี่ก็ กำลังเล่นแล้วค่ะ
Yes, yes, yes. Oh.
เอามาเต็มถังเลย อ้าว เทลงไป เฮ้ย เทให้มันตรงๆเลยครับ โอ้โห เต็มเลย พาหลานมาเดินเล่น แถวๆนี้เห็นดอกไม้สวยๆ สีม่วงเต็มไปหมดเลยค่ะ ทางด้านนู้นนู่น ยาวเป็นแถวไปเลยค่ะ ตามถนน เขาปลูกไว้รอบๆขอบถนนเนี่ยค่ะ สีม่วงสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ ยาวไปนู่นเลย ติดถนนใหญ่นู่นน่ะ ดอกไม้ชนิดนี้จะจะเป็นหัวอยู่ข้างล่างค่ะ พอถึงฤดูของเขาก็จะขึ้นมาแล้ว เป็นหัวหอมเหมือนหัวหอมหัวกระเทียม โอ้สวยมากเลย ดมดูก่อน อืม กลิ่นหอมมากเลยอะ เหมือนน้ำอบน้ำหอมเลยค่ะ หอมชื่นใจมากเลย ดูแต่ละกอนี่ค่ะเพื่อนๆ เป็นกระจุกกระจุกเลยค่ะ สวยมาก ช่วงเดือนเมษายนนี้ก็จะมีดอกไม้สีเหลืองๆออกเต็มไปหมดเลยค่ะ นั่นก็เป็นเกาะกลางถนนเขาจะปลูกดอกไม้แบบเนี้ยยาวเป็นแถวไปเลย พอถึงฤดูกาลก็จะออกดอกสวยมากเวลาขับรถผ่านเนี่ยเราก็จะเห็นความสวยงามของดอกไม้ สดชื่นดีค่ะ แม่กับลูกถีบจักรยานคนละคัน พาคินนี่จะติดแม่มากเลยค่ะ ไปไหนก็ต้องไปกับแม่ตลอด พาคินไปดันไปดันเร็วๆ อ่า พาคินดันก้นให้หน่อยครับ
รอคุณยาย
ดันให้หน่อยครับ เร็ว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  ด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้ สมัยตอนเป็นเด็กนี่พ่อทำแบบนี้ให้ค่ะแหว่งขึ้นไปตรงยอดมะม่วงไม่กลัว แต่ตอนนี้เนี่ยโหเวียนหัวมากเลยถ้าแกว่งแบบนี้ มากินทำแบบนี้ได้หรอทำแบบนี้ครับ เล่นเหนื่อยแล้วค่ะ ตอนนี้ไม่ไหวแล้วเดินกลับบ้านไม่ไหวให้แม่อุ้มขี่หลัง ลุงก็หอบจักรยานให้หลาน ตอนนี้พวกเรามาที่สวนใกล้ๆบ้านค่ะ มากลับดิน พลิกดินขึ้นมาค่ะ เพื่อที่จะตากไว้ประมาณสักสองสามอาทิตย์ แล้วก็เดี๋ยวมาทำแปลงแล้วก็ปลูกผัก เพราะว่าใกล้จะถึงเดือนพฤษภาแล้วค่ะ ตอนนี้ต้องเตรียมแปลงดินไว้ให้พร้อมค่ะ อันนี้จะเป็นกระเทียมที่ปรุงปลูกไว้ในช่วงเดือนธันวาคมปีที่แล้ว ตอนนี้ก็โตโตมากแล้วค่ะ แต่ปรุงก็จะขุดออก เดี๋ยวเอาไปปลูกที่อื่น เพราะตรงนี้มันเป็นที่เรือนกระจกหรือที่บ้านผักเก่าที่กระจกพังไปหมดแล้วค่ะ ตอนนี้กระเทียมขึ้นมาเต็มเลย มีเยอะอยู่ค่ะ ถ้าปล่อยไว้อย่างนี้หัวเขาก็โตดี แต่ว่าตรงนี้เราจะเอาไว้ปลูกผัก ทางด้านนี้ก็เป็นกระเทียมค่ะ ปลูกไว้เมื่อปีที่แล้วนี่ไม่ได้ไม่ได้ผลผลิตอะไรค่ะ แต่ตอนนี้พอถึงเวลาอากาศร้อนขึ้นมาหัวต้นเขาจะขึ้นโผล่ขึ้นมาค่ะ จะขุดย้ายเขาออกเอาปลูกเป็นร่องเป็นแถวเป็นแนว อันนี้ก็หว่านหยอดไปละเกะละกะเต็มไปหมดไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยเลยค่ะ วันนี้นาตาลีกับแดนก็มาช่วยกันกลับหน้าดิน พลิกเอาข้างล่างขึ้นข้างบน จริงๆต้องมาขุดตั้งแต่ช่วงที่เราเก็บผลผลิตไปแล้ว ดินเขากำลังเปียกอยู่ ตอนนี้ดินชักเริ่มแห้งแล้วค่ะ ฝนไม่ตก นี่จะเป็นพุ่มสตรอเบอรี่ กำลังแตก อากาศตอนกลางคืนนี่ยังหนาวอยู่ค่ะ ตอนนี้ปลูกอะไรไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวตาย ดินยังเย็นจัด เดี๋ยวพออากาศร้อนขึ้นหน่อยสตรอเบอรี่ก็จะแตกขึ้นเต็มเลยค่ะ แปลงของเพื่อนบ้านเขาก็จะมากลับดินกันตั้งนานแล้ว เพราะว่าเขามีเวลาเขาไม่ได้ทำงานกันค่ะ เป็นคนปลดเกษียณ นาตาลีแรงดีๆเข้ามาช่วยกันขุด ไม่เป็นไรจับตั้งไว้ลูก พาลูกสาวมาขุดดิน ดีกว่าไปนั่งเล่นโทรศัพท์ทั้งวันค่ะ วันหยุดเสาร์อาทิตย์เด็กๆที่นี่ก็ไม่มีอะไรทำหรอกก็โทรศัพท์คอมพิวเตอร์เล่นเกมอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยพาลูกออกมาทำกิจกรรมกับครอบครัว เดี๋ยวลุงจะมาขุดเอากระเทียมออกให้หมดเลยค่ะ จะย้ายไปปลูกที่อื่นให้เป็นแถว เยอะอยู่ค่ะหลายอยู่ ดินเริ่มแข็งแล้ว ดินในบริเวณบ้านผักเก่าตรงนี้จะเป็นดินทรายค่ะ ปลูกอะไรก็ไม่ค่อยงามเท่าไหร่ ต้องเอาไอ้ปุ๋ยอะไรมาใส่เยอะๆ เอาฟางมาใส่เยอะๆ ดินแห้ง ปลูกกระเทียมยังไม่งามเลย แต่ก็มีแตกขึ้นมาขึ้นเต็มเลยอะ มาพลิกกลับหน้าดิน มาขุดเจอแครอท <laughs> หัวเล็กๆเนี่ยค่ะ
En gulerod.
ตอนนี้แดนกับนาตาลีก็ได้ขุดดินใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ เหลืออยู่แค่ตรงนี้เองค่ะ ทางด้านนี้ก็เสร็จแล้ว หญ้าก็ยังมีเยอะอยู่ค่ะ ต้องมาเอาหญ้าออกอีก เรามาถากหญ้าตรงแถวทางเดินออกด้วยค่ะ ตอนนี้หญ้ากำลังขึ้นเต็มเลย เราต้องทำค่ะ เพราะอยู่ที่สวนเขาเนี่ยต้องช่วยกันเอาออก ของส่วนรวม ต้องทำให้เป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะ เอานาตาลีเก็บเข้าลูก ลุงให้แดนตัดรากกระเทียมแล้วก็ใบออกค่ะ แล้วก็ลุงก็ทำร่องแล้วก็เอาปุ๋ยคอกมาโรยโรย เอากระเทียมตัดรากแล้วเนี่ยจิ้มลงไปเลยค่ะ เผื่อเขาจะรอดขึ้นมา ปลูกง่ายๆค่ะเพื่อนๆ ไม่ค่อยได้มีเวลามาดูแลเขา เดี๋ยวเผื่อฝนตกมาก็จะได้แตก กระเทียมที่งอกแล้วเนาะ คงจะเร็วอยู่ค่ะ จิ้มไว้แบบนี้แหละ กระเทียมนี่มีความทนมากเลยค่ะ เจอความหนาวเย็นเจอน้ำแข็งก็ไม่ตาย เสียดายค่ะเพื่อนๆ ซื้อเขากินก็แพงแพง พวกเราอยู่กันหลายคนนะกินกระเทียมเวลาทำกับข้าวทีนึงก็กินกระเทียมเยอะ จิ้มจิ้มไว้แบบนี้ จริงๆแล้วไม่ขุดเข้ามาก็ได้ค่ะ ปล่อยให้เขาไว้โตก็ได้ แต่ทีนี้มันต้องใช้ที่ทำอย่างอื่น ปลูกผักอย่างอื่น ก็เลยต้องย้ายเข้ามาไว้แบบนี้ค่ะ ลุงได้เอาฟางคลุมไว้ทั้งหมดแล้วค่ะ แล้วก็รดน้ำไว้ เดี๋ยวฝนตกมาก็จะงอกขึ้นมาเองค่ะ เอาฟางคลุมไว้ให้เขามีความอุ่นไว้ค่ะ ตอนนี้ก็มืดแล้วค่ะ เป็นเวลาสองทุ่มครึ่งแล้วค่ะ พวกเราก็กำลังจะกลับบ้านกันแล้ว ทำงานเสร็จแล้วค่ะ วันนี้กิจกรรมของพวกเรา ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราบ้างนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย